สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา
မြန်မာစကားနဲ့ ထိုင်းနိုင်ငံတဝန်းကို လည်ပတ်ခြင်း
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่า ชุด เที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมา ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตูซาหน่วยนะครับ มิงกะลาบาเซียมะ
မင်္ဂလာပါရှင် ดิฉันตูซาร์ นวยค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบห้า นะครับ นำเสนอเรื่องตลาดนัดจตุจักรครับ
คำว่าตลาดนัด ภาษาเมียนมาพูด คำว่าตลาดนัด ภาษาเมียนมาพูดได้ว่า คนเยซี คนเยซี นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนาที่หนึ่ง เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ตลาดนัดวันหยุด
တနင်္ဂနွေဈေး နင်္ဂနွေဈေး တနင်္ဂနွေဈေး
ไป
သွား သွား
รถประจำทาง
လိုင်းကား လိုင်းကား
รถแท็กซี่
တက္ကစီ တက္ကစီ မိုးပျံလျှပ်စစ်ရထား
รถไฟฟ้าใต้ดิน
မြေအောက်ရထား မြေအောက်ရထား
ด้วยตัวเอง
ကိုဟာကို ကိုဟာကို
ป้ายรถ ป้ายรถ หรือสถานีจอดของรถสาธารณะ
မှတ်တိုင် မှတ်တိုင်
ลง
စင်း စင်း
ของหลากหลายชนิด
ပစ္စည်းမျိုးစုံ ပစ္စည်း
ราคาถูก
ဈေးပေါ်ပေါ် ဈေးပေါ်ပေါ်
ขาย
ရောင်း ရောင်း
พูดหรือบอก
ပြော ပြော
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ห่ม
အဝတ်အစား အဝတ်အစား
เครื่องประดับ
အလှဆင်ပစ္စည်း အလှဆင်ပစ္စည်း
ของสะสมหายาก
ရှားပါးစုဆောင်းပစ္စည်း ရှားပါးစုဆောင်းပစ္စည်း
สิ่งของที่เป็นงานฝีมือ หรือของทำมือ
အိမ်တွင်းလက်မှုပစ္စည်း အိမ်တွင်းလက်မှုပစ္စည်း
เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน
အိမ်ထောင်ပရိထောင်ပရိဘောဂ
ของมือสอง
တပတ်ရစ်ပစ္စည်း တပတ်ရစ်ပစ္စည်း
ต้นไม้
သစ်ပင် သစ်ပင်
ต้นไม้ดอก
ပန်းပင် ပန်းပင် ပန်းပင်
สัตว์เลี้ยงในบ้าน
အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန် အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်
วันพุธ
ဗုဒ္ဓဟူးနေ့ ဗုဒ္ဓဟူးနေ့
วันพฤหัสบดี
ကြာသပတေးနေ့
เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งกันเลยนะครับ อยากไปที่ตลาดนัดจตุจักร
จตุจักรတနင်္ဂနွေဈေးကိုသွားချင်တယ်
สามารถไปได้ด้วยตัวเอง โดยรถประจำทาง รถแท็กซี่ รถไฟฟ้าลอยฟ้า รถไฟลอยฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน
လိုင်းကား တက္ကစီ မိုးပျံလျှပ်စစ်ရထား မြေအောက်ရထားတွေနဲ့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်သွားလို့ရတယ်
จริงเหรอ จะต้องบอกว่าป้ายไหนหรอ
ဟုတ်လား ဟုတ်လား မှတ်တိုင်ကဘယ်မှတ်တိုင်လို့ပြောရမလဲ
ลงที่ป้ายจตุจักร หรือหมอชิตก็ได้
จตุจักรမှတ်တိုင် ဒါမှမဟုတ် မော်ချစ်မှတ်တိုင်မှာဆင်းလို့ရတယ် မှတ်တိုင်မှာဆင်းလို့ရတယ်
พูดกันว่าขายของหลากหลายในราคาถูก
ပစ္စည်းမျိုးစုံကိုဈေးပေါပေါနဲ့ရောင်းတယ်လို့ပြောကြတယ်
มีพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับ ของสะสม เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ของมือสอง ครบถ้วนเลย
အဝတ်အစား အလှဆင်ပစ္စည်း ရှားပါးစုဆောင်းပစ္စည်း အိမ်တွင်းလက်မှုပစ္စည်း အိမ်ထောင်ပရိဘောဂ တပတ်ရစ်တပတ်ရစ်ပစ္စည်းတွေမျိုးစုံရှိတယ်
พูดกันว่าพวกต้นไม้ ดอกไม้ กับสัตว์เลี้ยงก็มีด้วย
သစ်ပင် ပန်းပင်နဲ့အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်လေးတွေလည်းရတယ်လို့ပြောကြတယ်
พวกดอกไม้ ขายกันเฉพาะวันพุธกับวันพฤหัสบดีเท่านั้น
သစ်ပင် ပန်းပင်တွေကို ဗုဒ္ဓဟူးနေ့နဲ့ကြာသပတေးနေ့မှာပဲရောင်းကြတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการชับ ประโยคแรก อยากไปที่ตลาดนัดจตุจักร
จตุจักรတနင်္ဂနွေဈေးကိုသွားချင်တယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า จตุจักร ตลาดนัดวันหยุด ไป อยาก ประโยคต่อมานะครับ สามารถไปได้ อยาก ประโยคต่อมานะครับ สามารถไปได้ด้วยตัวเอง โดยรถประจำทาง รถแท็กซี่ รถไฟฟ้าลอยฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน
လိုင်းကား တက္ကစီ မိုးပျံလျှပ်စစ်ရထား မြေအောက်ရထားတွေကိုသွားလို့ရတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า รถประจำทาง รถแท็กซี่ รถไฟฟ้าลอยฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน ด้วยตัวเอง ไป ทำได้ ประโยคต่อมานะครับ จริงหรอ ประโยคต่อมานะครับ จริงหรอ จะต้องบอกว่าป้ายไหนหรอ
ဟုတ်လား မှတ်တိုင်ကဘယ်မှတ်တိုင်လို့ပြောရမလဲ။
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ ไหม ป้ายรถ จะไหน ป้ายรถ ป้ายรถ ว่า พูดได้ ประโยคต่อไปนะครับ ลงที่ป้ายจตุจักร หรือหมอชิดก็ได้
จตุจักรမှတ်တိုင် ဒါမှမဟုတ် မော်ချစ်မှတ်တိုင်မှာဆင်းလို့ရတယ်။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ป้ายรถ ที่ ลง ทำได้ ประโยคต่อมานะครับ พูดกันว่าขายของหลากหลายในราคาถูก
ပစ္စည်းမျိုးစုံကိုဈေးပေါပေါနဲ့ရောင်းတယ်လို့ပြောကြတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่าเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ของหลากหลายชนิด ราคาถูกๆ ด้วย ขาย ว่า พูด กัน ประโยคต่อไปนะครับ มีพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับ ของสะสมหายาก ของทำมือ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ของมือสอง ครบถ้วนเลย
အဝတ်အစား အလှဆင်ပစ္စည်း ရှားပါးစုဆောင်းပစ္စည်း အိမ်တွင်းလက်မှုပစ္စည်း အိမ်ထောင်ပရိဘောဂ တဘောဂ တပတ်ရစ်ပစ္စည်းတွေမျိုးစုံရှိတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับ ของสะสมหายาก สิ่งของที่เป็นงานฝีมือ เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน ของมือสอง ของมือสอง ทั้งหลาย ครบถ้วน มี ประโยคต่อไปนะครับ พูดกันว่า พวกต้นไม้ ดอกไม้ กับสัตว์เลี้ยง ก็มีด้วย
သစ်ပင် ပန်းပင်နဲ့အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်လေးတွေလည်းသစ်ပင် ပန်းပင်နဲ့အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်လေးတွေလည်းရတယ်လို့ပြောကြတယ်။
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ต้นไม้ ต้นไม้ดอก กับ สัตว์เลี้ยงในบ้าน เล็ก ทั้งหลายท้ายนะครับ พวกต้นไม้ ดอกไม้ ขายกันเฉพาะวันพุธกับวันพฤหัสบดีเท่านั้น
သစ်ပင်ပန်းပင်တွေကိုဗုဒ္ဓဟူးနေ့နဲ့ကြာသပတေးနေ့မှာပဲရောင်းကြတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า เมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ต้นไม้ ต้นไม้ดอก วันพุธ กับวันพฤหัสบดี ที่ เท่านั้น ขาย กัน คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจจากบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่าจะต้องบอกว่าไปไหนหรือพูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าမှတ်တိုင်ကဘယ်မှတ်တိုင်လို့ပြောရမလဲမှတ်တိုင်ကဘယ်မှတ်တိုင်လို့ပြောရမလဲในประโยคนี้คำว่าလို့เป็นคำเชื่อมประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าว่าที่ว่าหรือเพราะว่าเมื่อมีสองส่วนในหนึ่งประโยคคำว่าโลมาวางใส่ไว้ท้ายของประของประโยคที่อยากจะสื่อว่าอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วต่อด้วยประโยคหลักนะคะซึ่งจะแตกต่างจากภาษาไทยที่ประโยคหลักจะขึ้นก่อนแล้วจึงต่อท้ายประโยคที่ว่าอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะเรามาดูตัวอย่างเขาบอกว่าจะไปเหมือนย่างกุ้งพูดว่าရန်ကုန်မြို့ကိုသွားမယ်လို့သူကပြောတယ်ရန်ကုန်မြို့ကိုသွားမယ်လို့သူကပြောတယ်ไม่มีคนบอกทางทางไม่ได้พูดว่าလမ်းပြတဲ့သူမပါလို့မဖြစ်ဘူးလမ်းပြတဲ့သူမပါလို့မဖြစ်ဘူးกับข้าวนี้อร่อยพูดว่าဒီဟင်းကစားလို့ကောင်းစားလို့ကောင်းတယ်นะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่หนึ่งเป็นภาษาเมียนมากันนะครับ
จตุจักรတနင်္ဂနွေဈေးကိုသွားချင်တယ်
လိုင်းကား แท็กซี่ မိုးပျံလျှပ်စစ်ရထား မြေအောက်ရထားတွေနဲ့ ကိုယ့်ဟာကိုယ့်ဟာကိုယ်သွားလို့ရတယ်
ဟုတ်လားမှတ်တိုင်ကဘယ်မှတ်တိုင်လို့ပြောရမလဲ
จตุจักรမှတ်တိုင် ဒါမှမဟုတ် မော်ချစ်မှတ်တိုင်မှာဆင်းလို့ရတယ်
ပစ္စည်းမျိုးစုံကိုဈေးပေါပေါနဲ့ရောင်းတယ်လို့ပြောကြတယ်လို့ပြောကြတယ်
အဝတ်အစားအလှဆင်ပစ္စည်းရှားပါးစုဆောင်းပစ္စည်းအိမ်တွင်းလက်မှုပစ္စည်းအိမ်ထောင်ပရိဘောဂတပတ်ရစ်ပစ္စည်းတွေမျိုးစုံရှိတယ်
သစ်ပင်ပန်းပင်နဲ့အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်လေးတွေ
သစ်ပင်ပန်းပင်တွေကိုဗုဒ္ဓဟူးနေ့နဲ့ကြာသပတေးနေ့မှာပဲရောင်းကြတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สองเรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับช่วงหลังของปี สองพันสิบเก้า ช่วงหลังของปี สองพันสิบเก้า
နှစ်ထောင့်ဆယ့်ကိုးခုနှစ်နှောင်းပိုင်းနှစ်ထောင့်ဆယ့်ကိုးခုနှစ်နှောင်းပိုင်း
ทุกวันศุกร์
သောကြာနေ့တိုင်းသောကြာနေ့တိုင်း
กลางคืน
ညပိုင်းညပိုင်း
ช่วงเวลา
အချိန်ပိုင်းအချိန်ပိုင်း
กลางคืน สิบโมง ยี่สิบสองนาฬิกา หรือ สี่ทุ่ม
ညဆယ်
หรือ สี่ทุ่ม
ညဆယ်နာရီညဆယ်နာရီ
เช้า ห้าโมง ห้านาฬิกา หรือ ตีห้า
မနက်ငါးနာရီမနက်ငါးနာရီ
เครื่องนุ่งห่ม
အဝတ်အစားစုံပိုင်းအဝတ်အစားစုံပိုင်း
ค้าส่ง
လက်ကားလက်ကား
ค้าปลีก
လက်လီလက်လီလက်လီ
ขายให้
ရောင်းပေးရောင်းပေး
หนึ่งตัว
တထည်တထည်
หนึ่งร้อยบาท
ဘတ်တရာဘတ်တရာ
มาก
တပုံကြီးတပုံကြီး
เวลากลางคืน
ညအချိန်ညအချိန်
เช่าหรือจ้าง
ငါးငါး
คุณผู้ฟังครับเรามาฟังบทสนทนาที่สองกันเลยนะครับตั้งแต่ช่วงหลังของปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาตลาดจตุจักรเปิดทุกคืนวันศุกร์
နှစ်ထောင့်ဆယ့်ကိုးခုနှစ်နှောင်းပိုင်းကစပြီးသောကြာနေ့တိုင်းညပိုင်းမှာจตุจักรညပိုင်းမှာจตุจักรဈေးဖွင့်တယ်။
จริงหรอ ตลาดกลางคืนจตุจักรเปิดช่วงเวลาประมาณไหน
တကယ်လားจตุจักรညဈေးကဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်မှဖွင့်တာလဲ
เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตี
နာရီကစပြီးမနက်ငါးနာရီအထိပါ
จริงหรอ
တကယ်လား
ใช่ แต่ว่าที่ตลาดกลางคืนเปิดแค่โซนเสื้อผ้าเท่านั้น
ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ညဈေးမှာအဝတ်အစားညဈေးမှာအဝတ်အစားဇုံပိုင်းလောက်ပဲဖွင့်တယ်။
อ้อ อย่างนั้นหรอ
အော်ဟုတ်လား
ที่ตลาดกลางคืนจตุจักร ถ้าซื้อส่งจะราคาถูกกว่า
จตุจักรညဈေးမှာလက်ကားဝယ်ရင်တယ်
ที่ตลาดกลางคืนจตุจักรขายปลีกให้ด้วยไหม
จตุจักรညဈေးမှာလက်လီကောရောင်းပေးသလား
ขาย แต่ถ้าซื้อส่งตัวหนึ่งจ่ายไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลย
ရောင်းတယ်ဒါပေမဲ့လက်ကားဝယ်ရင်တစ်ထည်ကိုဘတ်တစ်ရာတောင်မပေးရဘူး
การที่จะต้องเดินซื้อของในตลาดตอนกลางคืนกับของตั้งเยอะแยะ ลำบากจังเลยนะ
ပစ္စည်းတွေတပုံကြီးနဲ့ညအချိန်ဈေးထဲလှည့်ဝယ်ရလှည့်ဝယ်ရမှာအဆင်မပြေလိုက်တာနော်
สามารถเช่าตู้ล็อกเกอร์ขนาดต่างๆ เป็นรายชั่วโมง เพื่อเก็บของที่ซื้อเอาไว้ได้ด้วย
ဝယ်ပြီးသားပစ္စည်းတွေကိုအချိန်ပိုင်းနဲ့ထည့်ပြီးသိမ်းဖို့ ဆိုက်မျိုးစုံငှားလို့ရတယ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาดูรายละเอียดของการใช้คำในบทสนทนากันนะครับ ประโยคแรก ตั้งแต่ช่วงหลังของปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมา ตลาดจตุจักรเปิดทุกคืนวันศุกร์
နှစ်ထောင့်ဆယ့်ကိုးခုနှစ်နှောင်းပိုင်းကစပြီးပိုင်းကစပြီးသောကြာနေ့တိုင်းညပိုင်းမှာจตุจักรဈေးဖွင့်တယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่าช่วงหลังของปี สองพันสิบเก้า เริ่มตั้งแต่
สถานีวิทยุศึกษา
ทุกวันศุกร์ ช่วงกลางคืนต่อไปนะครับ จริงหรอ ตลาดกลางคืนจตุจักรเปิดช่วงเวลาประมาณไหน
တကယ်လားจตุจักรညဈေးကဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်မှဖွင့်တာလဲ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า จริง ไหม ตลาดกลางตรงเราจะได้ว่า จริง ไหม ตลาดกลางคืนจตุจักร ไหน ช่วงเวลา ประมาณ ที่ เปิด การที่ ประโยคต่อมานะครับ เริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงตีห้า
ညဆယ်နာရီကစပြီးမနက်ငါးနာရီအထိပါ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ยี่สิบสองนาฬิกา เริ่มตั้งแต่ ห้านาฬิกา จนกระทั่ง ประโยคต่อไปนะครับ จริงหรอทั้ง ประโยคต่อไปนะครับ จริงหรอ
တကယ်လား
จากภาษาเมียนมาแปลตรงๆเราจะได้ว่า จริงไหม ประโยคต่อไปนะครับ ใช่ แต่ว่าที่ตลาดกลางคืนเปิดแค่โซนเสื้อผ้าเท่านั้น
ဟုတ်တယ်အဝတ်အစားဇုံပိုင်းလောက်ပဲဖွင့်တယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ใช่ แต่ว่าตลาดกลางคืน ที่ โซนเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ประมาณ เท่านั้น เปิด ประโยคต่อมานะ
အော်ဟုတ်လား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆจะได้ว่า อ๋อ ใช่ ไหม ประโยคต่อมานะครับ ที่ตลาดกลางคืนจตุจักร ถ้าซื้อส่งจะราคาถูกกว่า
จตุจักรညဈေးမှာလက်ကားဝယ်ရင်လက်ကားဝယ်ရင်ပိုဈေးပေါတယ်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ตลาดกลางคืนจตุจักร ที่ ค้าส่ง ซื้อ ถ้าหากว่า มากกว่า ราคาถูก ประโยคต่อไปนะครับ ที่ตลาดกลางคืนจตุจักรขายปลีกให้ด้วยไหม
จตุจักรညဈေးမှာလက်လီကောရောင်းပေးသလား
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ตลาดกลางคืนจตุจักร ที่ ค้าปลีก ก็ด้วย ขายให้ ประโยคต่อมานะครับ ขาย แต่ถ้าซื้อส่ง ตัวหนึ่งจ่ายไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทเลย
ရောင်းတယ်ဒါပေမဲ့လက်ကားဝယ်ရင်တစ်ထည်ကိုဘတ်တစ်ရာတောင်မပေးရဘူး
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า แต่ว่า ค้าส่ง ซื้อ ถ้าหากว่า หนึ่งตัว หนึ่งร้อยบาท ถึงขนาดที่ไม่ต้องให้ ประโยคต่อมานะครับ การที่จะต้องเดินซื้อของในตลาดตอนกลางคืน กับของตั้งเยอะแยะ กับของตั้งเยอะแยะ ลำบากจังเลยนะ
ပစ္စည်းတွေတပုံကြီးနဲ့ညအချိန်ဈေးထဲလှည့်ဝယ်ရမှာအဆင်မပြေလိုက်တာနော်
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า สิ่งของทั้งหลาย ของจำนวนมาก ของจำนวนมาก กับ เวลากลางคืน ตลาด ข้างใน ต้องวนซื้อ การที่จะ ไม่สะดวก จังเลย นะ ประโยคสุดท้ายนะครับ สามารถเช่าตู้ล็อกเกอร์ขนาดต่างๆ เป็นรายชั่วโมง เพื่อเก็บของที่ซื้อเอาไว้ได้ด้วย
ဝယ်ပြီးသားပစ္စည်းတွေကိုအချိန်ပိုင်းနဲ့ထည့်ပြီးသိမ်းဖို့ ဆိုက်မျိုးစုံလော်ကာတွေလည်းငှားလို့ရတယ်
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆเราจะได้ว่า ซื้อเอาไว้แล้ว สิ่งของ กับ ใส่ เสร็จแล้ว เก็บ เพื่อ ขนาดหลากหลาย ล็อกเกอร์ ทั้งหลาย ก็ด้วย เช่า ทำได้ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจ ในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ประโยคในบทสนทนาที่ว่า ตลาดกลางคืนจตุจักร เปิดช่วงเวลาประมาณไหน พูดเป็นภาษาเมียนมาได้ว่า จตุจักรညဈေးကဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်မှာဖွင့်တာလဲ အချိန်ပိုင်းလောက်မှာဖွင့်တာလဲ
สถานีวิทยุศึกษา
จตุจักรညဈေးကဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်မှာဖွင့်တာလဲในประโยคนี้คำว่าเล่า เป็นคำบุพบท ถ้าพูดถึงตัวเลขเช่นก็อาจจะแปลตรงตัวได้ว่าประมาณหรือราวๆ ถ้าพูดถึงสถานที่ก็อาจจะแปลได้ว่าแถวแถวหรือละแวก หรือว่าถ้าพูดถึงสิ่งของก็อาจจะแปลได้ว่าเพียงแค่ เพียงแต่หรือเท่าเพียงแต่หรือเท่าเทียมเป็นต้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆกันว่า เราๆช่วงหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ตลาดจะคึกคักมากกว่า พูดว่าညသန်းခေါင်ကျော်လောက်မှာဈေးကပိုလောက်မှာဈေးကပိုစည်တယ်ร้านตั้งอยู่ละแวกช่วงด้านหน้าตลาด พูดว่าဆိုင်ကဈေးရှေ့ပိုင်းနားလောက်မှာရှိတယ်။ဆိုင်ကဈေးရှေ့ပိုင်းနားလောက်မှာလောက်မှာရှိတယ်။
จะต้องรอรถประจำทางที่แถวไหน พูดว่า လိုင်းကားကိုဘယ်နားလောက်မှာစောင့်ရမလဲ လိုင်းကားကိုဘယ်နားလောက်မှာစောင့်ရမလဲ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนาที่สองเป็นภาษาเมียนมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ နှစ်ထောင့်ဆယ့်ကိုးခုနှစ်နှောင်းပိုင်းကစပြီးသောကြာနေ့တိုင်းညပိုင်းမှာจตุจักรဈေးဖွင့်တယ်
တကယ်လားจตุจักรညဈေးကจากညဈေးကဘယ်အချိန်ပိုင်းလောက်မှဖွင့်တာလဲ
ညဆယ်နာရီကစပြီးမနက်ငါးနာရီအထိပါ
တကယ်လား
ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ညဈေးမှာအဝတ်အစားစုံပိုင်းလောက်ပဲဖွင့်တယ်
အော်ဟုတ်လား
ပိုင်းလောက်ပဲဖွင့်တယ်
အော်ဟုတ်လား
จตุจักรညဈေးမှာလက်ကားဝယ်ရင်ပိုဈေးပေါတယ်
จตุจักรညဈေးမှာလက်လီကိုရောင်းပေးသလား
ရောင်းတယ်ဒါပေမဲ့လက်ကားဝယ်ရင်တစ်ထည်ကို
ပစ္စည်းတွေတပုံကြီးနဲ့ညအချိန်ဈေးထဲလှည့်ဝယ်ရမှာအဆင်မပြေလိုက်တာနော်
ဝယ်ပြီးသားပစ္စည်းတွေကိုအချိန်ပိုင်းနဲ့ထည့်ပြီးသိမ်းဖို့ site မျိုးစုံလော့ကာတွေလည်းငှားလို့ရတယ်
สถานีวิทยุศึกษา
คำพังเพยเฉลยความ
မြန်မာအတွေးမြန်မာဆိုရိုးစကား
สำหรับวันนี้นำเสนอคำพังเพยที่ว่าအိမ်နောက်ဖေးဈေးဆိုင်တည်
အိမ်နောက်ဖေးဈေးဆိုင်တည်นะคะแปลตรงได้ว่าหลังบ้านสร้างร้านค้าร้านค้าคำศัพท์ที่อยู่ในคำสอนนี้คือအိမ်နောက်ဖေးแปลได้ว่าด้านหลังบ้านဈေးဆိုင်แปลได้ว่าร้านค้าหรือร้านขายของเตแปลได้ว่าปลูกสร้างหรือก่อสร้างก่อตั้งนะคะนี้คือให้ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ที่หลังบ้านเพื่อประหยัดและมีกินมีใช้นะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาพม่าชุดเที่ยวทั่วไทยไปกับภาษาเมียนมาเรื่องตลาดภาษาเมียนมาเรื่องตลาดนัดจตุจักรได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและอาจารย์ตุสาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงลาบากำยะ
สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါရှင်။